เรื่องย่อเดชอสูรขันแก้วนพเก้าทางช่อง7ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา 8 โมงตรงค่ะ เรื่องย่อเดชอสูรขันแก้ว เป็นเรื่องราวของนครไตรตรึง อาณาจักรอันยิ่งใหญ่ในตำนาน มีพระโอรสและพระธิดาฝาแฝดได้ถือกำเนิดขึ้น ท่ามกลางลางบอกเหตุ และคำทำนายจากโหรทิพจักร คือผู้หนึ่งถือขันวิเศษ นามว่าขันแก้ว อีกผู้หนึ่งก็ถือแหวนแก้วอัญมณีนามว่านพเก้า โดยทั้งคู่ถูกพรากจากกันตั้งแต่แรกเกิด ขันแก้วได้เติบโตขึ้นในป่า โดยได้รับการเลี้ยงดูจากพญาลิงแสนรู้ จนวันหนึ่งได้พบกับขันวิเศษ ซึ่งปลุกอสูรนามว่าวารินให้ปรากฏขึ้น วารินทั้งขี้บ่น ขี้โม้ แต่มากความสามารถ และกลายเป็นคู่หูของขันแก้ว นพเก้าในอีกด้านหนึ่งก็ถูกเลี้ยงดูอย่างลึกลับ พร้อมกับแหวนพิเศษอัญมณี9เม็ด ซึ่งแต่ละเม็ดก็มีพลังพิเศษซ่อนอยู่ เมื่อนางเริ่มเติบโตขึ้น อัญมณีเหล่านั้นก็เริ่มปลุกพลังในตัวตนของนางที่เปลี่ยนร่างเป็นบุคคลหลากหลาย อาทิ เพชรรัตน์ มณีแดง มรกต บุษราคัม มุกดา โกเมน นิลการ ไพฑูรย์ และเพทาย เมื่ออัญมณีทั้ง9ถูกล่าจากศัตรูร้ายคือสุริยะ เทพตกสวรรค์ ผู้อาฆาตแค้น และโยคีดำ ผู้ใช้เวทมนต์มืด ทั้งสองต้องการรวบรวมอัญมณีเพื่อครอบครองขันวิเศษ และกลายเป็นเทพอมตะ การเดินทางแห่งมิตรภาพ ความรัก และการเสียสละ ขันแก้วเดินทางร่วมกับเพื่อนคู่หูใจ อย่างตุ๊กกระตุ่น และทหารทั้งสี่ออกตามหาอัญมณี และค่อยๆพบกับร่างต่างๆของนพเก้ารวมถึงศรีวิชัยองครักษ์หนุ่ม ผู้เป็นทั้งเพื่อน และผู้ปกป้องนางมาโดยตลอด แต่ละอัญมณีถูกปลุกจากภารกิจแห่งชีวิต ความตาย การต่อสู้ และการให้อภัย บางร่างก็เสียชีวิต บางร่างก็พลีชีพ เพื่อให้อัญมณีส่งต่อถึงดวงสุดท้าย นั่นก็คือเพทาย ในเวลาเดียวกันขันแก้วก็ต้องตอบคำถามลึกลับจากอสูรกลางหนองน้ำเพื่อรับขันวิเศษ ขณะเดียวกันศัตรูอย่างโยคีดำและสุริยะก็ใช้เล่ห์เหลี่ยมพรากอัญมณีไปทีละดวง กองทัพปีศาจโครงกระดูกบุกทำลายแคว้นต่างๆ ทุกฝ่ายต้องรวมพลังกันหยุดยั้งความมืดมิดนี้ให้ทันเวลาให้ได้ สุดท้ายแล้ว ตำนานที่ยังมีลมหายใจ นครไตรตรึง นครไพบูลย์และแว่นแคว้นต่างๆทั้งปวง ก็กลับคืนสู่ความสงบ ขันแก้วนพเก้ากลายเป็นสัญลักษณ์แห่งธรรมะ ความกล้าหาญและความรัก ตำนานของพวกเขาได้จบลงอย่างงดงาม แต่จะถูกเล่าขานไปจนตลอดกาล ติดตามกันได้นะคะ ความสนุกของละครเดชอสูรขันแก้วนพเก้า ได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 8 โมงตรง ขอบคุณนะคะ จากช่องแมวเนโกะค่ะ พบกันนะคะ เดชอสูรขันแก้วนพเก้า